สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบแล้วก็ติดตามข่าวสารของวงการบันเทิงจีนนะคะสำหรับใน episode นี้นะคะ หวานมีเรื่องราวของราชินีเรตติ้งละครจีนในปัจจุบันนี้นะคะสำหรับฝ่ายหญิงนั้นเขายกให้สามนะคะสามท่านด้วยกันนั่นก็คือหนึ่งคุณหลิวอี้เฟยนะคะแล้วก็คุณจ้าวลี่อิงแล้วก็คุณหยางจือนะคะโดยที่ไม่ได้จัดลำดับนะเพื่อนๆแต่ว่าเป็นทั้งสามท่านเลยที่เรียกได้ว่าเป็นราชินีเรตติ้งของละครจีนในปัจจุบันนะคะก็เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในเนื้อหาของข่าวนี้กล่าวถึงทั้งสามท่านอย่างไรกันบ้างนะคะเป็นบล็อกเกอร์ข่าวนะคะจากทางชินฮั่นนิวฟิล์มแอนด์เทเลวิชันนะคะได้เ, เขียนบทความข่าวนี้ไว้บน หนึ่งหกสาม ดอท คอม Forum Entertainment นะคะก็ขอเริ่มต้นด้วยคุณหลิวอี้เฟยก็แล้วกันนะคะก็คือในตอนนี้มีผลงานเรื่องกุหลาบร้อยรักนะคะ on air อยู่ค่ะแล้วก็ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะคะในสำหรับการ on air ในวันแรกเนี่ยบอกได้เลยว่าเรตติ้งขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของทาง ซี ซี ที วี สถานีแห่งชาติของประเทศจีนกันเลยทีเดียวนะคะคุณหลิวอี้เฟยนั้นโอ้โหตั้งแต่อายุสิบหกปีเนี่ยคือเธอเป็นขวัญใจนะคะเป็นเทพธิดาแห่งชาติมาโดยตลอดอยู่แล้วแล้วในช่วงต่อๆมาที่มีผลงานนะคะหลังจากที่ไปแสดงภาพยนตร์มาซะส่วนใหญ่ในช่วงแรกค่ะตอนนี้ก็หันมาในช่วงของเป็นส่วนของบน ซีรีส์แล้วนะคะหนทางนี้ก็เธอก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยนะคะความเป็นธรรมชาติของการแสดงนะคะแล้วก็การดูแลตัวเองได้อย่างดีมากๆเลยค่ะเธออายุมากแล้วนะคะแต่ว่าเป็นมากในลักษณะที่ถ้าเราดูลักษณะภายนอกนี่โอ้โหอายุยี่สิบนี่ยังได้อยู่นะคะ หน้าแล้วก็รูปร่างของคุณหลิวอี้เฟยนี่สุดยอดมากๆถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ไม่ใช่หุ่นที่ผอมเพรียวแต่ว่าเป็นคนที่ที่มีทุกอย่างมีความเป็นผู้หญิงอะค่ะสวยมากๆเลยนะคะน่ารักด้วยนอกจากนี้นะคะเธอก็สิ่งที่โดนในแง่ลบอยู่เป็นประจำก็น่าจะเป็นเรื่องราวของช่วงเอวแล้วก็ช่วงขานะคะแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกของคนบางกลุ่มเท่านั้นเนาะแต่ถ้าเราดูภาพรวมหวานว่าคุณหลิวอี้เฟยเธอสวยมากๆเลยนะคะสวยในระดับแบบเทพธิดาเลยมันอยู่ที่รสนิยมคนด้วยเนาะความสวยความหล่อนะคะก็เอาเป็นว่าในตอนนี้นะคะกุหลาบร้อยลักของเธอนี่โอ้โหได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงเลยนะคะแล้วนอกจากนี้แล้วนะคะผลการโหวตนะคะจาก ซีรีส์เรื่องอื่นๆเนี่ยแน่นอนว่าคุณเจ้าลี่อิงนะคะเธอก็อยู่ในสถานะของราชินีเนี่ยเรตติ้งมานานแล้วนะคะแล้วก็ยังคงอยู่แบบอยู่ยงคงกระพันกันเลยทีเดียวค่ะนอกจากนี้แล้วก็ยังมีคุณหยางจือนะคะอีกด้วยนะคะคุณหยางจือก็จะเป็นรุ่นที่เป็นเรียกว่าเป็นรุ่นน้องที่สุดในบรรดาสามนางเอกสาวเนี่ยแหละนะคะแล้วในปีนี้เนาะคุณเจ้า ลี่อิงมีไปแล้วสำหรับปัตตภีไร้พ่ายนะคะก็กระหึ่มกันไปทั่วบ้านทั่วเมืองค่ะแล้วเดี๋ยวรอคุณหยางจื้อของพวกเรามาในห้วงคำหนึ่งดวงใจนิรันดร์ซีซั่นสองนะคะก็น่าจะน่าจะหวั่นว่าเรตติ้งน่าจะถล่มทลายเพราะว่าก็ควงพระเอกมาถึงสี่ท่านด้วยกันนะคะก็หล่อๆทั้งนั้นเลยนะคะเดี๋ยวเราต้องรอกันค่ะมาพูดถึงคุณหลิวอี้เฟยกันต่อนะคะคุณหลิวอี้เฟยนั้นนะคะเรียกได้ว่าเป็นผู้หญิงแล้วก็นางเอกแถวหน้าในยุค ยุค แปดสิบห้า นะคะ แปดสิบห้า เติม S นะคะ เธอนั้นมีฉายาว่าเป็นเทพธิดาแห่งชาตินะคะ หรือว่านางฟ้าแห่งชาติจีนอยู่แล้ว <laughs> แล้วนอกจากนี้แล้วนะคะ เธอนั้นก็มีทักษะการแสดงที่เป็นเอกลักษณ์อ่ะ มีความเป็นธรรมชาตินะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะแสดงภาพยนตร์หรือว่าจะมาแสดงละครเนี่ย เรียกได้ว่าผลงานของเธออยู่ในระดับดีมาก แล้วก็ทีมงานมักจะได้ร่วมงานกับทีมงานที่ถือได้ว่าเป็นระดับพรีเมียมเลยนะคะในส่วนของจีนคอสตูมโบราณซีรีส์นะคะ คุณหลิวอี้เฟยก็เคยแสดงมาแล้ว แล้วเรื่องนั้นก็บอกเลยว่าติดลมบนเช่นเดียวกัน สามบุปผาลิขิตฝันนะคะ ต่อจากนั้นก็เป็นจีนปัจจุบันมาหลายๆเรื่องไม่ว่าจะแสดงคู่กับคุณหลี่เซียนนะคะ เรื่องนั้นก็ได้รับการพูดถึงเป็นอย่างมาก แล้วก็เป็นไวรัลนะคะ คนไปเที่ยวในสถานที่ <laughs> ที่ปรากฏอยู่ในซีรีส์อะค่ะ โอ้เยอะมากๆเลยนะคะ ก็ถือได้ว่าสร้างปรากฏการณ์ในประเทศจีนรวมทั้งคนไทยก็ชอบดูเนาะแนวฟีลกู๊ดแบบนั้นนะคะ จนกระทั่งมาถึงแนวชีวิตของผู้หญิงในเรื่องกุหลาบร้อยลักซึ่งคุณหลิวอี้เฟยก็ถ่ายทอดความเป็นผู้หญิงที่มีแนวความคิดของ ของความเป็นผู้หญิงยุคใหม่ได้อย่างชัดเจน แต่ว่าในเรื่องจะเริ่มในปี สองพัน สองพันหนึ่ง นะคะ ถ้าเพื่อนๆได้เห็นในช่วงไทม์ไลน์ของซีรีส์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ได้เห็นรุ่นโทรศัพท์อะเนาะ โทรศัพท์เก่ามากเลย <laughs> นั่นก็คือปี สองพันหนึ่ง นะคะ ก็เอาเป็นว่าเล่นได้สมบทบาท แล้วก็เป็นผู้หญิงที่รู้ว่าตนเองนั้นต้องการอะไรอย่างชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็มั่นใจในตัวเองว่าเป็นผู้หญิงที่มีความสามารถด้วย แล้วก็อะไรที่เป็นความสุขนะคะ ก็ ก็จะอยู่ที่จุดนั้นนะคะ นี่ก็คือเสียงสะท้อนแล้วก็ภาพสะท้อนออกมาของผู้หญิงยุคใหม่จริงๆสำหรับบทนะคะของหวงอี้เหมยรับบทโดยคุณหลิวอี้เฟยนี่แหละค่ะ ตอนนี้ก็ทำเรตติ้งกระฉูดอยู่นะคะ ทีนี้มาถึงคุณเจ้าลี่อิงกันบ้างนะคะ ก็อยู่ในรุ่นของ แปดสิบห้า เอส เช่นเดียวกันนะคะ ก็เรียกได้ว่าหน้าตาดีทักษะการแสดงก็ยอดเยี่ยมนะคะ สำหรับคุณเจ้าลี่อิงนั้นอยู่ใน comfort zone ในทุกบทบาทแหละหวานว่า โดยเฉพาะจีน costume โบราณนะคะ เซียนเซียนี่ก็ผ่านมาแล้วหลายๆเรื่องเลย แล้วก็ตอนนี้ก็มาเน้นนะคะ เป็นซีรีส์ในแนวที่ดูแลสังคมด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจในเรื่องของการทำงานก็รับบทที่เป็นนักธุรกิจนะคะ ที่ต้องต่อสู้ทำงานอะไรเงี้ยมาแล้วไม่ต่ำกว่าสองเรื่องด้วยกัน นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีเรื่องราวของการดูแล นะคะบทที่เป็นการดูแลเด็กดูแลผู้สูงอายุนะคะก็มีมาแล้วเช่นเดียวกันนะคะรวมทั้งนะคะเรื่องราวซีรีส์ที่เป็นตำนานอย่างอย่างสู่เฉียวนะคะจอมนางจลาจลหน่วยสิบเอ็ดนี่ก็ได้รับการพูดถึงอยู่ทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะและถึงแม้ว่าซีซั่นสองนั้นจะไม่ไม่รับเล่นนะคะสำหรับคุณเจ้าลี่อิงคือเธอประกาศไว้แล้วตั้งแต่ตอนที่เป็นซีรีส์ซีซั่นที่หนึ่งนั่นแหละรวมทั้งคุณหลินเกิงสินด้วยนะคะแล้วก็การกลับมาในครั้งนี้นะคะในปัตตภีไร้พ่ายค่ะก็มาอย่างกระหึ่มเลยนะคะเพราะว่าควงท่านมหาเทพมาด้วย <laughs> ท่านเทพบรรพกาลนะคะอย่างท่านหลินเกิงซินนะคะมาด้วยก็ถือได้ว่าเออเป็นคู่ขวัญจากเรื่องเดิมนะคะคือเรื่องที่ค้างคาใจของผู้ชมอยู่ในตอนนั้นนะคะ Princess Agent สิบเอ็ด แล้วก็มาลงเอยกันได้นะคะในเรื่องปัตตภีไร้พ่ายนี่เองเพราะฉะนั้นก็ถล่มทลายไปในเรื่องของความโดดเด่นแล้วก็โฆษณามูลค่าเงินต่างๆรวมทั้งเรตติ้งดัชนีความนิยมได้หมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นคุณเจ้าลี่อิงก็ถือว่าเป็นนักแสดงหญิงที่ดีที่สุดในบรรดาแบบในในบรรดาตอนนี้ที่เป็นเจ้าแม่เรตติ้งอยู่นะคะเอาละค่ะทีนี้นะคะพอมาดูคุณหลิวอี้เฟยแล้วก็คุณเจ้าลี่อิงแล้วสองคนนี้ถือว่าเป็นรุ่นพี่นะคะก็มาที่คุณหยางจือกันบ้างนะคะคุณหยางจือนั้นถือว่าเป็นรุ่นน้องค่ะรุ่น เก้าสิบ เติม S ไปนะคะ <laughs> เจอคุณหยางจือนั้นนะคะก็ต้องชมอีกทีหนึ่งหวานชอบพูดนะคะในช่วงตอนที่คุณหยางจือเปลี่ยนสไตลิสต์แล้วเนี่ยคือรูปลักษณ์ของเธอนะคะการแต่งหน้าการทำผมคือดูดีแบบว่าชนิดที่แบบกระโดดเลยอะกระโดดสุดๆนะคะมีความอ่อนหวานแล้วก็สร้างความโดดเด่นนะคะในการในการเป็นตัวของคุณหยางจือมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะแต่ก่อนนี้จะเป็นรูปลักษณ์แบบรูปลักษณ์แบบใสๆแล้วก็ไม่ได้มีการแต่งเนื้อแต่งตัวที่แบบดูดูดีเท่ากับตอนนี้นะคะแต่ว่าตอนนี้ตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบสอง เป็นต้นมาหวานว่าคุณหยางจือคือดูดีมากๆแล้วก็ทักษะการแสดงของเธอนั้นคือดีมานานแล้วนะคะ <laughs> ดีมานานแล้วค่ะเพราะว่ามีความพัฒนาตัวเองมาอย่างสูงนะคะแล้วก็ได้รับโอกาสดีๆในบทหลายๆบทเลยนะคะเธอจะได้เล่นเซียนเซียที่ยาวมากๆพวกเราก็เห็นแล้วเนาะอวนกลิ่นนะคะอวนกลิ่นละอองรักก็แบ่งเป็นสอง part กันเลยทีเดียวแล้วก็เรื่องที่ทำให้พวกเราจำคุณหยางจือได้ก็มาทุรสหวานล้ำนะคะเรื่องนั้นก็เป็นเซียนเสียเช่นเดียวกันนะคะเรียกได้ว่านะคะไม่ว่าจะเป็นบทบาทจีน costume โบราณหรือว่าจีนปัจจุบันเนี่ยคุณหยางจือก็เอาอยู่หมดถือว่าเป็น comfort zone ของเธอหมดเลยนะคะเอาละค่ะก็พระเอกนะคะของคุณหยางจือนี่ก็เป็นเด็ดๆทั้งนั้นเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นคุณเสี่ยวจ้านเนาะก็เคยแสดงด้วยกันมาแล้วเป็นจีนแนวปัจจุบันนะคะเป็นละครรักแบบอบอุ่นละครละครเยียวยาหัวใจเอาง่ายๆค่ะ <laughs> ก็มีความสุขดีนะคะแล้วก็ยังมานะคะควงเหล่าบรรดาผู้ที่เป็นพระเอกนะคะหลายๆท่านมาในเรื่องของห้วงคำหนึ่งดวงใจนิรันดร์ในซีซั่นหนึ่งนั้นก็ถือได้ว่าโอ้โหค่ะ ระเบิดระเบ้อเลยนะคะ แล้วนอกจากนี้แล้วนะคะ เธอนั้นยังได้รับการเสนอชื่อด้วยเข้าชิงรางวัล Magnolia นะคะ Best Actress Award ครั้งที่ ยี่สิบเก้า นะคะ แต่ว่าเเดี๋ยวเดี๋ยวรอแล้วกัน เพราะว่าณจุดนั้นที่ปีที่ผ่านมานั้นพลาดไปนะคะ เดี๋ยวต้องรอต่อไปแล้วกัน คุณหยางจือนี่พวกเราก็ลุ้นเนาะให้เธอได้อีกแบบอย่างน้อยสองรางวัลนะคะ ซึ่งเป็นรางวัลใหญ่มากๆนะคะ นั่นก็คือไอ้อินทรีทองคำนะคะ ไอ้ Golden Eagle อะค่ะ ซึ่งเหล่าบรรดาผู้หญิงนะคะ ก็มักจะได้กันเอาง่ายๆจะได้ เพราะว่าอย่างคุณหลิวอี้เฟยเป็นคนแรกเลยนะคะ ก็บอกแล้วว่ารางวัลนี้ Create นะคะ เริ่มต้นขึ้นมาอันดับแรกคือเขาต้องการจะให้คุณหลิวอี้เฟยนั่นแหละ เพราะฉะนั้นคุณหลิวอี้เฟยได้เป็นคนแรกสำหรับ Golden Eagle นะคะ แล้วต่อๆมานะคะ ในอีกหลายปีต่อมาก็เป็นคุณเจ้าลี่อิงนะคะ ก็ได้ไปแล้วนะคะ โอ้โห <laughs> นี่ก็ลุ้นเนาะคุณหยางจือนะคะ อยากให้เธอได้เช่นเดียวกัน แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีเวทีของแมกโนเรียด้วยนะคะ ก็ขอให้เธอประสบความสำเร็จนะคะ นอกจากจะเป็นผู้ที่มีชื่อเข้าชิงแล้วก็ขอให้ได้รางวัลนี้จริงๆนะคะ เอาละทีนี้ก็เรียกได้ว่าคุณหยางจือนั้นนะคะ ก็ตอนนี้ก็ได้ออกมาในจุดของมีบทแปลกๆเข้ามาเนาะ ไม่ว่าจะเป็นบทของบทของการเป็นผู้หญิงอย่างอย่างในเรื่องที่พวกเราเพิ่งดูไปอ่ะของ ซี ซี ที วี นะคะ ที่คุณแม่สุดๆเลย <laughs> ที่คุณแม่โคตรๆเลยนั่นน่ะนะคะ ก็เป็นแนวครอบครัวที่แสดงกับคุณ ฉูข่ายด้วยนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นแสดงถึงความเป็นลูกสาวอ่ะ ลูกสาวของของบ้าน ซึ่งครอบครัวคนจีนเนาะ บางบางครอบครัวก็จะเป็นแบบครอบครัวของของนางเอกที่ถ่ายทอดออกมาเช่นเดียวกันนะคะ ก็ถือได้ว่าเออเฉิงหวนนี่เห็นไหมพูดไปเดี๋ยวความ <laughs> เดี๋ยวชื่อมันมาเองนะคะ ไม่มีสคริปต์เพื่อนๆพูดไปตามความจำค่ะ เอาล่ะ ก็เรื่องเฉิงหวนนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอะไรที่ที่แบบมีความแปลกไป แล้วก็บอกเลยว่าเรื่องนี้ถ้าไม่มีคุณหยางจือก็ก็ยากอยู่นะ ที่คนจะมาดูกัน เพราะว่าเจอคุณแม่เข้าไปนี่ก็ทำทำพวกเราเอื้อมละอาเช่นเดียวกันนะคะ แต่ถือได้ว่าคุณหยางจือทำให้เรื่องนี้ค่ะ เรื่องไอ้บันทึกของเฉิงหวนนะคะ มีความโดดเด่นมากนั่นเองนะคะอ่ะ เออชื่อเต็มภาษาไทยหวานว่าหวานคงจะพูดผิดนะคะ The Story of เอ่อเฉิงหวนแล้วกันเอาง่ายๆเอาภาษาอังกฤษแล้วกันนะคะ เราก็ไม่ต้องสงสัยเลยนะคะ ว่าในยุคนี้ก็ต้องเป็นเนี่ยแหละค่ะ คุณหลิวอี้เฟย คุณเจ้าลี่อิง แล้วก็คุณหยางจือนะคะ หวานก็เห็นด้วยกับท่านบล็อกเกอร์สาวของของทางฉินฮั่นนะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆล่ะคะคิดว่าเออเห็นตรงกันกับนักข่าวหรือเปล่านะคะ ก็ถือได้ว่าทั้งสามท่านนี้นะคะ ไม่ว่าผลงานไหนจะออกมาส่วนใหญ่แล้วก็จะมี แสดงถึงความแข็งแกร่ง แล้วก็ทักษะการแสดงของทั้งสามท่านอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ แล้วก็ปัจจัยส่งเสริมก็คือทั้งสามท่านนี้แต่ตอนนี้ก็คือเป็นผู้ทรงอิทธิพลนะคะ ในวงการบันเทิงจีนนะ ไม่ใช่ว่ามีปืนนะ ทรงอิทธิพล <laughs> แต่หมายความว่าคือมูลค่านะคะ มูลค่าแล้วก็ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ คือคนอยากร่วมงานด้วยเยอะนั่นเองค่ะ ก็พอร่วมงานเรื่องไหนแล้ว โปรเจกต์ไหนแล้วก็ทำให้โฆษณาเข้าเยอะนะคะ แล้วก็มีผู้ที่ติดตามแล้วก็เป็นไวรัลนะคะ มีคนพูดถึงเยอะนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง และเดี๋ยวเรามาติดตามข่าวสารในวงการบันเทิงจีนกันต่อรวมทั้งซีรีส์สนุกๆกันด้วยนะคะ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ